เบิ่งเจอคนดังครับเจอคนดังอยู่โลตัส <laughs> ไปแต่
ได้เยอะ
อ๋อ
ได้ไก่ไปทอด ได้ปลาไปทอด ได้นี้ไปต้มพะโล้
เอามื้ออื่นวันอังคาร
อังคาร
อังคารแล้วมีทอดไก่ทอดอันนี้
มีทอดไก่ มีไก่ย่าง มีปลาทอด
อ๋อเบิดแล้วนี่
ฮะ
สิไปแล้ว
สิไปซื้อน้ำตาลแล้วก็ไปตลาดซื้อเครื่องส้มตำ
ว่าเพิ่นขึ้นหน้าขาวแล้วเผื่อเพิ่นสิมาได้นี่มันหน้าขาวแท้เด้ ไปตลาดไปซื้อเครื่อง
ก็เป็นเย็น
อ๋อตรงนี้นะทุกคน
เป็นไรเขาจะไปนวดหน้ามั้ยนะ
ฮะ
พักกันได้เนาะ
ก็สวยแหละสวยแหละ
สวยแล้ว
จะบ่อยากไปนวดเหรอ
โอ้ย บ่บ่มีเวลา ไม่มีเวลาปานนั้น
มีเวลามัน ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวก็เอาเวลาใดแต่เวลากินข้าวแทบจะไม่มี
โอ้ยเราเอสไปหลายแล้ว
เมื่อเช้านี่กินข้าวเช้าสิบเอ็ดนาฬิกา นั่งกินข้าวสามเทื่อลูกค้ามาโอ้เช้าบ่กินดอก
แกง
ฮะ
ซีดเอาบ่นี่
สีดหยัง
ซีดใส่เลย
สีดแต่ยาเบาหวาน
ก็ซีดใส่ท้องเลย
ฮะ ไปเอาน้ำตาลก่อนมะตูม
อืมมื้ออื่นมีเมนูไก่เนาะ
เมนูไก่เมื่อเช้านี้มีเมนูข้าวมันไก่
มื้อเช้ามีเมนูข้าวมันไก่กล่องละสามบาท
เบิร์ด เบิร์ด
อ๋อ
อันเมื่อเช้านี่เกหลายอยู่ได้เบิร์ดไหม
อ๋อมันก็เบิดคู่มื้อตัวเนาะมันถูก
เบิร์ดทุกมื้อแม่นอยู่ดอกตูมเท่ากับบ่ได้ขายแพง
อืม
เอาน้ำตาลดีกว่า
อ๋อเพิ่น เอาน้ำตาลแล้วก็พอแล้วเหรอ
ไม่เข้าตลาด
เอารสตัวดี
นะ จะได้เนาะ
โลละยี่สิบสี่บาทเหรอ
ก็เลขสิบบาท
มีแต่ตาโลตัสเพิ่นเหรอเนาะ คู่มื้อนี่
โอ้ถ้า ถ้ามียี่ห้ออื่นก็
มียี่ห้ออื่น
นี้
ยี่สิบบาท ครึ่งโลเหรอ
โอ้ ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเต้
เอานี่แหละ
นี่คือบอลนี่ค่ะน้ำตาลทรายขาว จะใส่น้ำตาลทรายแดง
ไฟแดง
อืม
ไปเลย
อย่างส่วน
ที่เข้าตลาดไปซื้อเครื่องตำอื่น
อ๋อบันนี้ฮะ
อืม
แล้วก็รอนี้แล้วค่อยกระสิมืออะไร
น่าจะโดนบอก
อืมน่าแต่กินข้าวมากินข้าว
เออ
มาบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ เหมือนคนดังนะครับเป็นแต่งตัว ก่อนที่เพิ่นสิออกจากบ้านได้นี่เพิ่นทาแป้งแบบ แต่งหน้าลิปสติกนี่แดงแป๊ดเลยครับนี่ เพิ่น บ่แม่นว่าย่างมาซื่อๆ เพิ่น ลิปสติกแบบ แดงแป๊ดเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
น้ำโค้ก
เจ้าหาเด้อ
หาน้ำโค้ก
หาน้ำโค้ก
จ้ะ
เอ้ามันบ่อยู่นอกเนาะอ๋อนี่
เข้าไปฝาเหลือง
เอาไปเด้อ
ฮะ
เอาไปเด้อโค้ก
โค้ก
ให้ป๊อต
อืม
ให้ลูกชายกิน
ลูกชายกินทุกวันวันละขวด
เจ้าเจ้าเปิดแมสให้เบิ่งดู
ฮะ เปิดเจอเฮ้ย
เปิดให้เบิ่ง มาเด้แป๊ดอีหลี
หืม
ทาแล้วไหมเหรอ
ทาหยัง
ลิปสติก
เอาก็ทาทุกวัน
ทาแล้วจะออก <laughs> ฉันออกบ้านมาได้ใส่แมสก็ต้องทา
ก็ยังว่าหาแมทที่ลูก ทาปากแดงให้หน่อยดิ
เออเออ
เห็นอยู่บ่
นะ สักเอาสีขาวแล้วเจ้าก็จูบมัน
ฮะ
เจ้าก็จูบเอา
ก็จะทาสีแดงอ่ะ
<laughs> ก็เอาแมสสีขาวแล้วเจ้าก็จูบให้เป็นหอยที่ซบอ่ะนะ
โอ้
เหลือแต่บันนี้เมื่อบันนี้อ๋อ
ออกไปตลาดพอแล้วซื้อเครื่องส้มตำนั่นแหละ
อ๋อ โอเคครับนี่เป็นสี
จะกลับเลยบอก
เออค่อยเลาะซื้อของแล้วค่อยกลับคือกัน
ไปไปไป
ครับ แต่ว่าจะไปตลาดนะครับไปซื้อของไปใส่ตำบักหุ่ง ผมก็สิกลับคือกันโอเค ไปแล้วเจอคนดังอยู่โลตัสนะครับ เดี๋ยวเบิ่งมะนาว ได้อย่างแล้ว ได้อะไรเธอ ได้อย่าง เป็นกันแดด <laughs> หน้าผากสองสี โอเคบ๊ายบาย ไปแล้วสวัสดีครับ